บอยเขมรอยู่ไหนครับคนไทยเขาถามหาครับคุณบอยนะฮะล่าสุดนะครับนะเมื่อวานนะครับนะ แรงงานเขมรมีสะอื้นนะครับมีสะอื้นนะครับนะ ลอยแพนะฮะโดนลอยแพแน่ๆนะครับทุกคนครับนะตัดหางปล่อยวัดได้หรือเปล่านะใช้คำนี้นะฮะ มีการประชุมครม.กันนะครับแล้วก็ไม่เห็นชอบนะครับไม่ให้ต่อนะฮะใบอนุญาตทำงานนะครับของคนเขมรในไทยนะครับชะลอไว้ก่อนครับดูเชิงไว้ก่อนครับชะลอยังไม่ต่อให้นะครับมีแต่ลาวนะฮะพม่านะครับทุกท่านครับที่อยู่ได้ต่อใบอนุญาตทำงานได้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะคนไทยเขามาสื่อถึงคุณบอยก็ถามหาคุณบอยเลยนะครับว่าบอยเขมรอยู่ไหนนะเตรียมรับแรงงานจากไทยนะฮะได้เลยนะฮะบ่าวเต้พลก็ได้เห็นคุณบอยออกมาขี้โม้ขี้คุยนะครับว่า เนี่ยนะครับที่เขมรค่าแรงวันละสามสิบดอลลาร์วันละสามสิบเหรียญนะครับทีนี้ล่ะครับคุณบอยนะโชว์ศักยภาพให้คนไทยเขาดูหน่อยครับคุณบอยครับนะเอาแรงงานเหล่านี้ที่กำลังจะหมดนะฮะสัญญาจ้างเนี่ยที่ใบอนุญาตทำงานหมดเนี่ยนะครับนะ ไปทำงานนะฮะไปสมัครงานนะฮะวันละสามสิบดอลลาร์เนี่ยให้คนไทยเขาดูหน่อยอันนี้บ่าวเต้พลฝากนะคุณบอยนะผมฝากคุณนะครับคุณบอยนะฮะแล้วคลิปวิดีโอนี้นะฮะบ่าวเต้พลก็อยากขอบคุณคนไทยจริงๆนะครับที่เมตตาแรงงานลาวแบบพวกผมนะครับอันนี้จากใจคนลาวคนหนึ่งจากใจแรงงานลาวคนหนึ่งนะครับนะเขมรนะครับเนาะ รู้ตัวหรือยังและทีนี้คนไทยไม่ได้ง้อคนไทยไม่ได้แย่ครับคนไทยเอาจริงนะครับทุกคนครับหลายๆคนนะฮะคนไหนที่นะครับกำลังที่แบบว่ามีความคิดนะฮะวิตกกังวลแบบนี้นะฮะจะทำอะไรไปอยู่ที่เขมรก็ต้องแนะนำไปหาคุณบอยเขมรนะครับนะเขาบอกค่าแรงนะฮะวันละสามสิบดอลลาร์วันละ ห้าหกร้อย บาทที่เขมรกินข้าวอีกสามมื้อนะฮะ ไปเลยครับนะไปหาคุณบอยเลยบ่าวเต้พลจะเปิดคลิปวิดีโอนะครับนะที่คุณพี่คนไทยท่านนี้นะฮะถามหาคุณบอยนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนแล้วทุกท่านคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันเข้ามาครับทุกคนครับขออนุญาตพี่ชายนะครับที่เอาคลิปมาเผยแพร่ต่อครับไปดูพร้อมๆกันครับ
ข่าวดีข่าวด่วนแรงงานเขมรได้กลับบ้านแล้วนะบอยอย่าลืมรับพี่น้องกันด้วยครม.ไม่อนุมัติในการต่อสัญญาการทำงานนะครับจากนี้ไปแรงนายจ้างคนไหนจ้างงานก็จะถูกปรับกันที่ศาลนะครับและติดคุกด้วยนะปรับสองแสนนะครับ
นี่เลยครับทุกคนครับได้เห็นคลิปวิดีโอของคุณพี่ท่านนี้ได้กล่าวถึงคุณบอยนะฮะคุณบอยนะฮะหายหัวไปไหนนะครับรีบแสดงตัวนะฮะคุณบอยครับพี่บอยต้องออกมานะ พูดให้กำลังใจแรงงานเขมรที่กำลังจะตกงานที่คนไทยกำลังจะเลิกจ้างนะครับที่สัญญาจ้างจะหมดอายุนะครับเพราะไม่มีสิทธิ์ต่อนะฮะต่อใบอนุญาตทำงานในไทยได้เพราะว่าคนไทยเขาบอกว่าชะลอไว้ก่อนครับนะดูก่อนครับว่าจะต่อให้หรือไม่ต่อให้นะครับโอ้โหนะครับทุกคนครับจุดจบแรงงานเขมรก็ว่าได้นะครับทุกคนครับนะและบ่าวเต้ยพลก็ยังจำคำพูดของเขมรบางตัวบางคนนะครับที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวนะถ้าไม่มีแรงงานเขมรนะประเทศไทยนะภายในหนึ่งปีเนี่ยจะล้มละลายนะเนื่องจากเศรษฐกิจย่ำแย่ไม่มีใครมาทำงานให้นะบ่าวเต้พลยังจำได้เลยครับทุกคนนะมีเขมรบางคนที่ออกมาพูดแบบนี้จริงๆนะครับและเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะเป็นคนขี้เกียจไม่ทำงานหนักนะครับไม่ทำงานไร่ทำงานสวนนะครับนะมีแต่ให้ต่างด้าวทำทำงานการเกษตรนี่ไม่มีใครทำหรอกนอกจากแรงงานเขมรนะครับทุกท่านครับแล้วก็ออกมานะฮะเยาะเย้ยบอกว่าเนี่ยไม่มีแรงงานประเทศไหนที่สู้แรงงานเขมรได้เลยนะครับทุกท่านครับโอ้โหนะฮะมันน่าหลงตัวเองนะครับแต่วันนี้อยากให้คนเขมรได้ดูครับเห็นไหมคนไทยเขาไม่ได้ง้อพวกคุณนะฮะคนไทยเขาไม่ได้แคร์ตอนนี้คนไทยก็หาแรงงานประเทศอื่นมาทดแทนนะครับนี่ครับระบบความคิดของคนไทยนะครับนะบ่าวเต้ยพลบอกได้เลยนะครับว่าได้เห็นข่าวแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเสียใจด้วยหรือว่าจะสะใจนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่คนไทยนะครับเพราะว่าคนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดินเป็นเจ้าของประเทศนะครับเพราะว่าบางคนนะบางคำพูดมันก็พูดแบบหน้าหมันเขี้ยวนะฮะทุกคนนะครับนะคือบ่าวเต้ยพลได้เห็นนะหนุ่มเขมรบางคนนี่ออกมาพูดนะฮะว่าคนไทยยังไงก็ต้องง้อคนเขมรนะครับเพราะมีใครทำงานให้อย่างนี้นะครับคนไทยมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็ไม่อยากทำงานหนักอยากอยู่แต่ในห้องแอร์นะฮะเขาพูดแบบนี้เลยนะครับทุกคนบ่าวเต้ยพลยังจำได้เลยนะครับแต่นะฮะบ่าวเต้ยพลก็ยังบอกคนเขมรนะคนเขาอุตส่าห์ไปร่ำไปเรียนมาตั้งหลายปีหมดเงินไปเป็นหลายแสนบาทนะครับเพื่อจะเอาใบปริญญาไปทำหมักไปทำงานดีๆนะครับใครนะฮะเรียนจบสูงๆแล้วจะไปทำสวนนะครับนะคนเขมรก็คิดได้ยังไงอันนี้บ่าวเต้ยพลก็ไม่รู้จริงๆนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยนะครับนะว่าคนเขมรเขาคิดได้ยังไงนะครับเรื่องแบบนี้นะฮะนี่แหละครับนะการที่อวดเก่งอวดดีนะฮะการที่แบบจองหองนะจุดจบมันเป็นแบบนี้แหละครับเล่นกับระบบประเทศไทยนะผมว่านะเล่นกับระบบประเทศไทยนี่อยู่ยากเพราะว่าคุณนะฮะคุณนะนะยังอยู่ด้อยกว่าเขานะครับคุณต้องรู้ตัวว่าคุณนะ ยังขอพึ่งนะฮะประเทศไทยเนี่ยในการทำมาหากินนะฮะเอางานที่ไทยเนี่ยทำนะฮะของานไทยทำนะครับอยู่กับคนไทยนะฮะนายจ้างเป็นคนไทยแบบนี้นะครับคุณต้องรู้ตัวเองครับไม่ใช่แบบหยิ่งยโสโอหังจองหองนะครับมันไม่ใช่นะครับเราต้องรู้ตัวเองสิว่าเราอะนะด้อยกว่าเขานะครับในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องของรายได้นะครับถ้าอยู่ที่เขมรน่ะรายได้มันดีจริงเหมือนคุณบอยบอกอ่ะและคนเขมรกี่ล้านคนล่ะที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับและบ่าวเต้ยพลก็ บางทีเห็นเขมรนะออกมาประท้วงนะฮะที่ประเทศเขมรนะครับที่โรงงานเขมรนะประท้วงอยากได้ค่าแรงนะครับดูสิครับนะนี่คือความเป็นจริงในสังคมบ้านพวกคุณนะครับแต่พวกคุณไม่พูดนะพวกอินฟูทั้งหลายแหล่นะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะคนไทยเขาก็ไม่ได้ง้อเหมือนกันนะครับคนไทยเขาก็มีแผนสำรองนะผมว่านะประเทศชาติบ้านเมืองเขาเจริญพัฒนาขนาดนี้นะครับผู้นำเขายิ่งสมอง ไอ คิว ด้านความคิดยิ่งไปไกลนะผมบอกพวกคุณตรงๆเลยนะครับนะเลิกนะฮะเลิกละเมอเพ้อฝันนะฮะเลิกที่แบบคิดเข้าข้างตัวเองได้แล้วนะครับมาวันนี้เนี่ยนะได้รู้กันหรือยังนะโดนลอยแพโดนตัดหางปล่อยวัดแล้วนะครับจบไม่สวยแล้วนะครับนะ ต่อจากนี้ไปนะครับก็ทบทวนตัวเองคิดให้ดีนะบ่าวเต้ยพลอยากแนะนำแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกท่านคิดเห็นยังไงนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับใต้คลิปวิดีโอนะฮะอยากให้กำลังใจอยาก support นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนที่บ่าวเต้ยพลอยาก จบคลิปนะครับก็อยากขอบคุณนะฮะขอบคุณประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสนะครับแรงงานเพื่อนบ้านหลายๆประเทศนะครับผมยอมรับตรงๆนะครับว่าถ้าไม่มีประเทศไทยที่ให้ทำงานนะครับชีวิตครอบครัวของผมผมไม่ต้องเอ่ยถึงประเทศนะชีวิตครอบครัวของผมก็ไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะฮะเอาเฉพาะครอบครัวผมแล้วกันนะครับจากใจของแรงงานลาวคนหนึ่งครับขอบคุณครับ